วิธีการทำปกคลิปวิดีโอ ลงในแพลตฟอร์มของ YouTube หรือแพลตฟอร์มของ Facebook วิธีการทำง่ายๆ แต่ต้องใช้ 2 แอป 2 แอปคืออะไร มีวิธีการทำแบบไหน เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันพร้อมกันครับ เข้าสู่หน้าแรกแอป Capcut วันนี้เราทำวิธีการทำปกคลิปลงในช่อง YouTube หรือว่าใน Facebook ก็ได้นะครับ แตะไปที่โปรเจกต์ใหม่ แตะเข้าไป จากนั้นเลือกนะครับ เลือกวิดีโอ หรือว่ารูปภาพก็ได้ เราเลือกวิดีโอก่อนนะครับ เลือกวิดีโอนี้ครับ แตะเข้าไปครับ เพิ่ม เมื่อแตะเพิ่มแล้วครับ เราก็เลื่อนหาตำแหน่งรูปภาพที่เราต้องการจะทำหน้าปกคลิปวิดีโอครับ ได้หน้าปกแบบนี้ครับ เอาภาพนี้แล้วกัน จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนตัวข้างล่างตัวนี้ครับ ใส่ข้อความเข้าไป แตะที่ตัว T ข้อความ แตะที่ A บวกเพิ่มข้อความ จากนั้นเราจะพิมพ์ข้อความนะครับ ขออนุญาตพิมพ์ข้อความสักครู่ เมื่อเราใส่ข้อความเรียบร้อย เราก็เลือกสไตล์ก็ได้นะครับ แต่ว่าสไตล์ก็คือข้อความครับ นี่ครับ ข้อความเราสามารถเลือกตัวหนังสือเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่เลือกนะครับ ผมจะเลือกคำว่า Effect เลือก Effect หรือว่าตัวหนังสือแบบตามสัญลักษณ์ของ Capcut นะครับ ลองเลือกสีนี้ดูครับ แตะเข้าไป ก็โอเคนะครับ ลองสีอื่นดูครับ เลือกไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจนะครับ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นก็จัดวางตำแหน่งครับ จัดวางตำแหน่ง เลื่อนหาวางตำแหน่งขยายได้ ย่อได้นะครับ ตำแหน่งนี้แล้วกันนะครับ แตะเครื่องหมายถูกครับ จากนั้นก็ใส่ข้อความอีก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อใส่ข้อความนะครับ ตัวความตัวนี้ครับ เลื่อนลากลงมาครับ จะเป็นสีเดียวกันนะครับ ขออนุญาตใส่เอฟเฟกต์อีกครั้งหนึ่งเลือกเอฟเฟกต์เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่เลย แตะเครื่องหมายถูกครับ เลื่อนวางตำแหน่งที่เราต้องการ ได้แล้วครับ จากนั้นก็ใส่ข้อความอีกข้อความหนึ่ง ผมต้องการใส่3ข้อความนะครับ ใครจะเลือกกี่ข้อความก็ใส่ตามนั้นนะครับ เมื่อเราใส่ข้อความเราก็ลากลงมาครับ วางตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้ตัวนี้ครับ แตะสามเหลี่ยมออกมา จะใช้คำว่าสไตล์ครับ จะใส่ตัวหนังสือนะครับ ผมใส่สีเขียวตัวนี้ครับ ตัวหนังสือ A เล็ก A ใหญ่สีเขียว เห็นไหมครับ จากนั้นแตะคำว่าส่องสว่าง แตะ A เล็ก A ใหญ่ตามลูกศรชี้ครับ เลื่อนขึ้นไปเล็กน้อย เลือกครับ เลือกขอบนะครับ เลือกขอบสีดำครับ แตะขอบสีดำเข้าไป จากนั้นความเข้มของขอบ ผมจะเลือกเต็มเลยครับ เลือกเต็มแม็กไปเลยครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่เครื่องหมายถูกครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แต่เครื่องหมายกากบาทออกก่อนครับ จากนั้นครับ แตะลูกศรตัวนี้ออกมาครับ ตามลูกศรชี้ครับ เราจะทำการลบภาพพื้นหลังใส่ภาพพื้นหลังของบุคคลที่เราต้องการจะทำปกคลิปนะครับ แตะที่พื้นหลังตัวนี้ครับ ลบภาพพื้นหลัง แตะเข้าไปครับ จากนั้นก็เลือกรูปภาพครับ ผมเลือกรูปภาพตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ จากนั้นแตะคำว่าเพิ่ม เมื่อแตะคำว่าเพิ่มแล้วครับ อนุญาตให้ CapCut อัปโหลดภาพถ่ายของคุณหรือไม่ เราต้องแตะคำว่าอนุญาตครับ แตะอนุญาตกำลังประมวลผลนะครับ จากนั้นแตะไปที่แก้ไขเพิ่มเติมตามลูกศรชี้ครับ แตะเข้าไป ลบภาพพื้นหลังเรียบร้อย จากนั้น Export แล้วดึงคลิปออกมาใช้ ส่งออกครับ ในแถบสีน้ำเงินด้านบนขวา ส่งออกแล้ว จากนั้นแตะเสร็จสิ้นครับ เราก็จะได้ปกคลิปนะครับ ปกคลิป จากนั้นนะครับ ก็แตะไปที่โปรเจกต์เก่าของเราครับ แตะเข้าไป ก็จะเป็นตัวหนังสือประมาณนี้รออยู่นะครับ แล้วก็เลือกไปที่คำว่าภาพซ้อน เพิ่ม Overlay เลือกรูปภาพที่เราทำการลบภาพพื้นหลังเมื่อกี้ครับ แตะเข้าไปครับ แตะคำว่าเพิ่ม แล้วก็เลื่อนมาครับ เลื่อนมาในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ได้แล้วนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ยังไม่เสร็จคือทานข้าวบุฟเฟ่ฟรีที่โรงแรมดิเอ็ม ตี้กรุงเทพนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องมาทำการตัดภาพออกก่อนหรือว่า crop ภาพออกก่อน ก็ต้องไปแคปหน้าจอก่อนนะครับ แคปหน้าจอ หรือบันทึกแคปหน้าจอก่อนครับ แคปแป๊บ จากนั้นแตะออกมาครับ เข้าสู่คลังภาพหรือว่าแกลเลอรี่นี่ครับ แตะเข้าไปครับ ก็จะเห็นนะครับ การจับหน้าจอ แตะเข้าไปครับ แตะสัญลักษณ์รูปดินสอหรือว่าจะเขียนว่า crop นะครับ crop ภาพหรือว่า crop หน้าจอประมาณนี้ครับ ตัดภาพหน้าจอประมาณนี้ อันนี้ก็ตัดภาพนะครับ ของผมใช้โทรศัพท์ Realme ครับ Realme ลักษณะคล้ายๆกันครับโทรศัพท์ Android เมื่อแตะเข้าไปแล้วครับ เราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนแถบ หาตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ หาตำแหน่งที่เราต้องการ อันนี้ผมเลือกขนาดนะครับ ขนาด 16:9 หรือขนาดปกคลิปในแนวนอน ถ้าใครเลือกปกคลิปในแนวตั้งก็ต้องเลือกถ่ายคลิปวิดีโอในแนวตั้งแล้วก็ทำนะครับทำปกคลิปในแนวตั้งขนาด 9:16 จากนั้นนะครับเข้าสู่การตัดภาพนี้เรียบร้อยครับ เราก็เลื่อนมาดูตัวนี้ครับ ข้างล่าง เห็นนะครับ ข้างล่างเขียนว่า 16:9 กับ 9:16 16:9 คือภาพถ่ายหรือว่าปกคลิปในแนวนอน ถ้า 9:16 ก็เป็นปกคลิปในแนวตั้งนะครับ จากนั้นก็แตะไปที่ปกคลิปนะครับ ปกคลิปอัตราส่วน 16:9 ในแนวนอน แตะเข้าไปครับ เขาจะปรับนะครับ เขาจะปรับหน้าปกของเราให้อยู่ในขนาด 16:9 หรือว่าปกคลิปในแนวนอนพอดี จากนั้นแตะเครื่องหมายถูกขวาล่างครับ แตะเข้าไปครับ แล้วแตะบันทึกมุมขวาบนกำลังบันทึกครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับบันทึกเรียบร้อยก็คือปกคลิปวิดีโอของเรานะครับในแนวนอนขนาด 16:9 นะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าใครทำคลิปปกคลิปในแนวตั้งก็ต้องใช้ขนาด 9:16 นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ